เที่ยวชมที่วัดไตรสามัคคี ที่บ้านป่าเดิดน้อย ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ เกาะนาคเมืองบาดาล สวยงาม
ขอบคุณขอบคุณกับพี่น้องของเราสาธุชนคนใจบุญของเรา จากใกล้ไกลที่ใดก็ตามนะครับ โอ้เห็นท่านผู้ชายท่านควักมือใครไม่รู้ปฏิถาม where are you come from เนาะโอกาสถามท่าน <laughs> ขอบคุณขอบคุณกับพี่น้องของเราที่เดินทางมานะครับจากใกล้ไกล ที่ใดก็ตามนะลูกเนาะมีโอกาสวาสนามาการทัศนศึกษา ให้มีความสุขกับการเที่ยวว่าจะไหนบอกลูกภาษาอังกฤษว่านะ Happy Today บอก นะครับให้มีความสุขในการเที่ยวนะครับโอเค Thank you กับพี่น้องของเราคนหนูเดินทางมาจากอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษจากกระแสงใหญ่ของเรา